โอเค ครับผมมากันต่อ
Fine night, Don Quixote.
กับ Resident Evil 4 Remake part ที่ เท่าไหร่จำไม่ได้น่าจะ 12 ไปฮะ วันนี้ อยู่กับบทที่ 12 แกต้องชดใช้
You won't get away with this, Krauser.
Krauser ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่าติด ธุระนิดหน่อยครับผม มา <coughs> เดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยดีกว่า หลังจากนี้ก็จะลงคลิป Resident Evil 4 Remake จนจบเลยละกัน จำไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่ได้เล่นเลยฮะ <coughs> ที่ติดธุระก็คือน่าจะเป็น Counter Strike นะฮะ ไม่ก็ Valorant สองเกมนี้แหละ ดึงเวลาจัด ไป อันดับแรกเก็บยาก่อน มียา drop ก็ไม่บอกนะ อยากเล่นมาก RE4 Remake ตอนนี้ <coughs> ห่างหายไปนานเกิน เอ๊ะ ไหนวะ วัด อ๋อ นี่หนึ่งอัน แล้วก็ข้างหน้าหนึ่งอัน โอเค เปิดมายังวะ โอเค เปิดละ <coughs> ไปฮะ ไม่รู้ว่าเสียงเกมเบาไปหรือเปล่านะ เสียงเกมน่าจะโอเคแล้วแหละ น่าจะไม่เบาไม่ดัง บาง part เสียงเกมโคตรดัง บาง part เสียงเกมโคตรเบา เสียงไมค์โคตรดัง ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร <coughs>
Leon, there's only time to say this once, so listen up.
ลีออนฉันจะพูดแค่ ครั้งเดียวเพราะงั้นฟังให้ดีนะ
They took your friend to the top of the clock tower.
พวกมันพาเพื่อนของ
If you hurry, you might get there before she turns into one of them.
นายไปที่ชั้นบนหอคอย ถ้ารีบไปนายน่าจะ ไปถึงที่นั่นอ้าว
Ah, so you aren't heartless after all.
ดูใจดี ไม่สมเป็นคุณเลยนะ
I guess I should be
ผมควรจะต้องขอบคุณใช่ไหม
thankful.
Yeah, you should.
ใช่ควรจะ <coughs> โอเคฮะลุยกันต่อเฮ้ยใบอะไรนี่ ใครก็ได้ช่วยตามหาอัญมณีลานปราสาท อะไรอะ สร้างร่องรอยภาพเหมือนของลามอน <coughs> พ่อค้าปะ
Oh, break's over. Welcome. What can I interest you
อุ้ยมีไรเฟิลขาย ไม่เอา
in? Suit yourself, stranger.
ตอนนี้ผมว่าของเราน่าจะ full อยู่พอสมควรแล้วนะฮะ เรา น่าจะต้องซ่อมมีดแป๊บ
Take a look. Welcome.
ซ่อมมีด ซ่อมมีด เหมือนเดิมนะฮะ บัตรทองไม่ใช้
Crossing come back anytime.
ไหนดูดิ ในปราสาทลามอน ห้องบัลลังก์ <coughs> มีกุญแจเปล่าวะ เพิ่งกินข้าวมาแล้วเสียงหายอีกแล้ว ผมมีกุญแจหรือเปล่าวะทุกคน อ๋อมีไป ขออนุญาตไปเก็บกล่องสมบัติก่อนละกัน โอ๊ย อันนี้แอบไม่เนียนนะเนี่ย <coughs> ไปเก็บสมบัติ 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 <coughs> part ที่แล้วไม่มีกุญแจดิ หรือเปล่าวะหรือมีแล้วแต่ก็ไม่ได้เช็ค ถ้าในเรื่องไม่ต่อกันยังไงต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าแบบลืม เอ้า แล้วตรงนี้ผมเคลียร์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว้าว เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้เดี๋ยว ไม่ได้นาน เกินจังเกินจัดเกินจัด จิ้มเลย โอ้โห จิ้ม ไปนึงนะผมต้องการยา เอ้าแล้วมันขยับได้ไงวะ แย่ละไม่เล่นนานเกินเดี๋ยวคนดูหาว่าวัดกิกกี้หมด
Next.
โอ้โหแย่ครับแย่แบบนี้ผมแย่แบบนี้ผมแย่ <coughs> คิวเลยแล้วกัน เฮ้ ไหนจะมาเปิดกล่องรู้งี้ไม่มาดีกว่า <coughs> ไหนกล่องอยู่ไหนละ เฮ้ย มีมีดอยู่ห้องนั้นไปเปิดกล่องก่อน อ๋อห้องนี้มันคือห้องที่เราล่วงลงไปปะ ไปฮะ อู้บัลลังก์ว่ะ <coughs> ตั้งชื่อ part นี้บัลลังก์นี้เป็นของข้า ใครจะแตะ ไหนอะที่เสียกุญแจเอาข้างบนเนาะ วัด เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เออ Let's go man โอ้ไข่ทองคำขอบคุณ กินเลย นึกว่าที่เสียกุญแจ นี่มันบัลลังก์ของข้านี่ ไปไกล ยิงเลยยิงไก่ ไม่ดรอปอะไรเลยสักนิดเดียว สมุดอะไรนี่ <coughs> โอ้โหนี่ถ้าอ่านหมดนี่คงเบื่อกันนะฮะ What นี่คือบัลลังก์ของข้า นี่แคปก่อนแป๊บหนึ่ง What ไม่มีเวลามาพักผ่อนแบบนี้ เอ้าไม่ใช่เวลามาพักผ่อนอ๋อโทษที วู้ เท่ว่ะ ไปเก็บมีดกันฮะโอเคได้มีดละไป ลุยกันต่อ มาเอาฉากอันนี้เฉยๆ <coughs> เรานานด้วยแค่มาเอาฉากนี้เกือบ10 นาทีแล้ววะเนี่ยไม่น่าถึงนะ ไป Hell nah bro what is that วันนี้จะเจอกับอะไรบ้างฉันก็ไม่รู้ ว้าย What นึกว่าหมดแล้วนี่ โอ้จำสแกร์เฉย ว้าว ผมต้องไปทางไหนแล้ววะทุกคนทางนี้เปล่าวะ ไปสิ โอ้ยไม่ต้องตามมาแล้ว
Hello, stranger.
<coughs> ราคาช่วยผมที
Welcome. Well then, what can I do you for?
ไหนวะ ซื้อยาไปดีไหมทุกคนโอ้โหมีตังโคตร น้อยเลย
Why not try your hand at a new <laughs> hard
ไม่เป็นไรมีสมบัติปะ สมบัติ ก็มีอยู่
times, mate?
ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะเล่นไม่ค่อยออกนะฮะ แบบเล่นไม่ค่อยเซียน ละ
There's the clock tower.
หรือปกติก็ไม่เซียนอยู่แล้ว วะ
Hang in there, Ashley.
อันนี้ไม่รู้ <coughs> Chapter 12หนทางอีกยาวไกลนักกว่าจะจบ หรือเปล่า ยาวไกลหรือสั้นอันนี้ผมก็ไม่รู้ reload ก่อนผมเลยเปลี่ยนไปเล่นปืนธรรมดาละ ผมไม่ค่อยชอบปืนนี้เลยว่ะรู้สึกได้ โอ้โหเจอละซาลาซาเฮ้ย ลามอนปะ
You are nothing,
<coughs> แกไม่ ยอมแพ้ง่ายๆเลยสินะมิสเตอร์เคนเนดี
if not an However,
ยังไงก็เถอะฉันเกรงว่ามันจะต้องจบลงตรงนี้กำจัดผู้บุกรุกซะบุกรุก
Shit.
ทำไมต้องเป็นบุกรุก มาเหอะจำกัดผู้บุกรุกหรือโดนผู้บุกรุกจำกัดเอ้ยจำกัดเลยเดี๋ยวว่า อันดับแรกคือต้องเก็บของครับผม <coughs> ว้าวทองคำแท่งเลยเหรอ <coughs> เสียงหายอีกแล้ว Let's go man Let's go man กระสุนวันนี้ผม เสียดายวะ คุ้มไหมเนี่ยเอาปืนนี้มายิงเนี่ย Let's go man
Out of the way.
จิ้ม ครับ โอ้เสียดายกระสุนปืนเนี่ยปืนโกนหน้า Rider Kick เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไฟอะไรอะไฟโลกันโอ้ What the fuck เอาเราทำไงอะ What เฮ้ยเอ้ย มันมีอะไรแดงๆอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ ว้ายเมื่อกี้มึงไม่หันมาขนาดนี้กูจำได้ แดงๆอะไรอยู่ข้างหลังนี่ไง ยิงอยู่ได้ ฮิวดีไหมทุกคน ขออนุญาต ปืนกลมือมา ปืนกลมือมา ปืนกลมืออีกได้ไหมไม่ได้ละ กินยาเดี๋ยวไหมเนี่ย กินก็ได้ มาเด Rider Kick
Not bad, right?
Rider Kick เฉย Back tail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  นี่มาเลย วู้ฮู้ Rider Kick เอ้ย อุ้ยแย่ ได้เล่นดิ Rider Kick จิ้ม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 เอ้ยมันวิ่งไวเกินน้อง What เฮ้ยน่ากลัวไว้ท่าน ผมเกลียดตัวละครที่วิ่งไวที่สุดในชีวิตนี้อ้าวหลบแอบหลบไม่ทัน วู้ ไอ้ไรวะ เลือดจะหมดตัวละแล้วเอาอะไรไปสู้บอสเนี่ย Blacktail มา What ว้าว ไปละเจอกัน เฮ้ยออกมันวิ่งได้เว้ย เอาเฮ้ยไอ้มันลงมาแล้ว ลาก่อนไอ้พวกโง่ ว้าย ไอ้แม่ง ลงมาอย่างนี้เลยเฮ้อ มาดิผม Blacktail นะ เว้ยเจาะเกาะ
Out of the way.
ปืนที่ผมใช้มันไม่ใช่ปืนธรรมดา ปืนที่ผมใช้มันไม่ใช่ปืนธรรมดา
Not bad, right?
โย ยืนตรงนี้ได้ปะโอเค ไอ้นี่มึงกดสวิตช์กดสวิตช์อยู่นั่นกดสวิตช์อยู่นั่นน่ะ กดสวิตช์อยู่นั่น กดได้ไหมกดกดกดอุ้ยกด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 มาแล้วมาแล้วกดกด ลงไปเลย เป้งเป้งเหยียบเหยียบหมด ไป ได้ของขายแบบบึ้มบั้มซัมเบ้อะ ไปดิรออะไรอะ เปิดเปิดเปิดเร็ว
Lift.
อุ้ยไม่ได้เก็บของอะช่างมัน กินยาก่อนฮะ เฮ้ยเฮ้ย
You don't give up, do you?
โอ้ว้าว โอ้ตอนนี้ผมต้องเมมหน่อยละ หมุนติ้วติ้วคนดูมึนหัวหมดแล้วตอนนี้ลงมาดิ กูรอมึงลงมาอยู่พอดีเลย กูรอโลมาหรือลีเลย กูรอ ลงมาดิว้าย มีไหม คนอาจจะมึนหัวนิดหน่อยนะฮะ อุ้ยให้หมดแม็กอะมาดิไม่ไหวแล้วลอง Broken Butterfly Broken Butter อ้า นี่ไงกูลั่น Broken Butterfly ไปเลย1 เม็ดเต็ม เฮ้ยมันยังไม่ตายอีกเหรอ
Out of the way.
ตายแล้วในที่สุด วาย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 ว้าว มาเด้มาเด้วิชาในเจล อะไร ลงไป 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 เฮ้ยไปได้แล้วไอ้สัตว์รอเลย มาเด้มาเด้ มันกลัว Broken Butterfly ว้าว ไอ้เหี้ยเกือบตก เฮ้ย เสียงนาฬิกาดังทำไมอ่ะ เฮ้ยเราสามารถส่องอะไร เฮ้ย ประตูนี่มัน แอชลีย์
Ashley.
แกทำอะไรแอชลีย์วะ ได้ ไปหาแกเอง ไปหาแกเอง โอ้โหเดี๋ยวน้ำมันฮะ sniper เป้ง เป้ง
All right.
เป้ง <coughs> เอ้าเฮ้ย ผมแค่เดินเองใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าหล่นอย่าหล่นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 ห้ามหล่นห้ามหล่นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมีสมบัติอยู่ข้างบน บนตรงไหนวะนี่มันตรงนี้นี่ กระสุนจะหมดแล้วกระสุนบนพก <laughs> ขาสองข้าง อ้โห อะไรอ่ะถ้าอะไรเนี่ยไปป้อมมาป่ะเนี่ย โหน้ำมันฮะ ไม่เป็นไรฮะ
Why not treat yourself?
ทำไมไม่ซื้ออะไรให้ตัวเองสักอย่างล่ะสหาย
Welcome.
แล้วฉันจะเลือก
Ooh,
ซื้ออะไรวะพ่อค้า
what you buying? Give that the care it deserves, mate.
ขายเลย ขายแมทไก่แมท
I'll buy almost anything.
ขายไก่ทองคำขาย โอเค
<laughs> Thank you.
เราจะอัพอะไรเดี๋ยวท่านผู้ชม อัพปืนกลไหมปืนกลเนี่ย
You have a ticket, do ya? Nice. Choose a weapon, stranger, and I'll make it sing.
เก็บไว้ก่อนดีกว่าซื้อยาสักขวด แล้วกัน
Better to...
ไป
Might want to take care of any leftover errors.
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอาจจะยังไม่จำเป็นนะครับไม่ save ครับผม แน่นอนว่าไม่ตุยแน่นอน ไม่ save เพราะมั่นใจว่าไม่ตุยหรือเปล่าตุยไปหลาย part แล้วนะ โอ้โหไม่น่าซื้อเลยยาเนี่ย ตรงนี้ก็มีให้ซื้อ ปืนกลมา ปืนกลมา กระสุนปืนกลนัวๆไปเล
Welcome.
ย RPG เห
What can I interest you in?
รอเสื้อ RPG ทำอะไรวะ
You have a ticket, do ya? Nice. Choose a weapon, stranger. Next time,
ไม่มีอะไรเลยอะ
buy something, eh?
เราได้กระสุนนะตอนเนี้ย <coughs> อัดอยู่ป่ะวะโอเคอัดอยู่ ไม่รู้เปิดไมค์ไหมเปิดไมค์โอเค <laughs> เช็คบ่อยเนาะ เนี่ยอันแน
And so,
่
I have delivered
และ นี่ฉันขอส่งมอบเด็กผู้หญิงให้กับคุณตามที่รับปาก
girl to you as promised. Do tell our Lord to not forget
ช่วยบอกท่านด้วยว่าอย่าลืม
the loyalty of his servant,
ความภักดีจากผู้รับใช้ของท่านรามอน
Ramon.
เอาเฮ้ยคราวเซอร์แกจะพาแอชลีย์ไปไหนวะ
Ashley!
แอชลีย์ลีออน ลีออน
Such a fool, Mr.
ช่างโง่จริงๆมิสเตอร์เคนเน
Kennedy.
ดี
To have been bestowed with Lord Saddler's
ทั้ง ที่ได้รับประทานพรจากลอร์ด แซดเลอร์แกนี่พูดมากเป็นบ้า
Talk too much. Failed.
เอาแอะแอะ
You vulgar,
แกมันหยาบคายไร้อารยธรรมสุดๆอารยธรรม
mongrel!
ไอ้ลูกหมาเอาตายแล้วเหรอง่ายจัด เอ้ามันไม่มีแปลง โอเคผมขอพูดใหม่ What <coughs> คำอะไรวะ ขอเชิญพับกบพบกับ พลังที่ฉันได้รับของนายท่าน พระเจ้าพลังของพระเจ้า เวทีได้เตรียมพร้อมการแสดงครั้งสุดท้ายแล้ว What การแสดงครั้งสุดท้ายเหรอการแสดงการแสดงการแสดงกูยัดปืนแมกนัมคาปูชิโน่
Leave me out of your crappy script.
แกมันบ้าไปแล้ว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  ว้า อย่ากลับมาใกล้ฉันนะจ๊ะ อย่าเข้ามาใกล้ดิกลัว โอ้โห มันพ้นอะไรวะ เป้งเป้งโอ้ระยะไกลขนาดนี้ แล้วกูยังจะเก็บพวงเก็บของอีก บอกเลยผมให้หมดอ่ะมีเท่าไหร่ให้หมดอ่ะ
Watch your
อ้าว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 ล่วงแล้วเหรอ เอายังไงยังไง ยังไงยังไงคุณ ยังไงอะเรายังไงอะเรา โอ้หลบไงวะ อีอีอี โอ้ยเหยียบอะไรอ่ะเหยียบอะไรวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อน่าจะเป็นผิด ไหนวะ รามอน รามอนโอ้ย ตายตายตายมึงสิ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 ตาย ไอ้ลูกหมาเอ้ยไปแมกนัมคาปูชี no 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 เฮ้ย เอ้า จะบอกนะว่าตุย ได้โปรดช่วยข้าด้วยหล่อแซดเลย What you so noob man fuck man you noob man โอ้โหกระสุนแมทเลยวะทุกคน อะไรวะสู้ง่ายนี่ว่ะอุ้ย ไอ้ไรอ่ะเนี่ย ตอนแรกอันดับแรกก็คือ ผมน่าจะมีระเบิดนะเมื่อกี้โอ้โหแต่ผมยัดแมกนัมใส่มันไปเกือบ10 เม็ดเปล่าวะ เออไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะงานเนี้ย <laughs> มันจะไม่ตายได้ยังไงวะแมกนัมขนาดนั้นนะฮะ กระสุนปืนพกหน่อยเฮีย เอาคนครับเสีย โอ้กระสุนไรเฟิลเอาไม่ได้ใช้ snipe เลยเมื่อกี้ แมกนัมเหลือ4 นัดว่ะทุกคน มันจะ drop ให้ผมไหมเนี่ย มีวิธี craft กระสุนแมกนัมไหม ไม่น่า ของแรงอ่ะมันคงไม่มีให้ craft หรอกมั้ง ตรงนี้มีกระสุนปืนพกข้างหน้ามีกระสุนปืนพกน่าจะหมดละไม่มีละ
Ashley,
อา ซี่
no time to lose.
เสียเวลาไม่ได้อีกแล้ว ก็จริง เสียเวลาเยอะไปละลีออน ไม่ใช่แอชลีย์คนสวยของเรามาซะ ไปฮะ ไอ้คราวเซอร์แกตายแน่ ลีออนเอสเคนเนดีจะปราบแกเองคราวเซอร์ วัด วู้ภาพ มุมนี้ค่อนข้างเยี่ยมวัดเสียงอะไรวะคราวเซอร์นี่
Krauser.
แกมองอะไร มองอะไร
You think you're taking her?
มองอะไรคราวเซอร์เอา ทำไมผมลงไปไหนเนี่ย Why ไปกันเลย I don't know this matter kiss me I'm gonna เอ้ย แต่ร้องเองคงไม่โดนลิขสิทธิ์ อันนี้คือ นายท่าน ฉันทำให้ท่านต้องผิดหวัง ฉันไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งสุดท้ายของนายท่านได้ ที่ต้องปกป้องนายน้อยจากเส้นทางอันชั่วร้าย บันทึกแม่บ้านนะฮะ ฉันได้เห็นความชั่วร้ายของนายน้อยรามอนครั้งแรกเมื่อตอนที่ท่านยังเด็ก ตอนนั้นท่านจับได้ว่ามีคนใช้นางหนึ่งแอบนินทาท่านลับหลังว่าเตี้ย นายน้อยจึงเรียกตัวเธอไปที่ห้องส่วนตัวบังคับให้เธอคุกเข่าลงตรงหน้า ก่อนจะหยิบน้ำกรดออกมาจากกระเป๋าแล้วราดมันลงบนใบหน้าของเธอ นายน้อยมองดูอย่างปิติยินดีในขณะที่เธอดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด เพราะใบหน้าที่กำลังจะละลายรอยยิ้มชั่วร้ายนั่น <coughs> ยังคงตามหลอกหลอนแม้แต่ในความฝันของฉันจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเวลาผ่านไปนายน้อยนำดิ่งสู่ความชั่วร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ และพวกลัทธินรกก็รู้ว่าพวกมันสามารถใช้ประโยชน์จากจิตใจอันเปราะบางของนายน้อยได้ ไอ้ลัทธิบ้านั่น พวกมันบงการนายน้อยรามอนเปลี่ยนท่านให้กลายเป็นหุ่นเชิดของพวกมัน และที่เลวที่สุดคือพวกมันใช้ท่านให้ปลดปล่อยลาสพากัส สิ่งที่ตระกูลซาลาซา ต้องต่อสู้มาอย่างยาวนานและยากลำบาก เพื่อที่จะผนึกพวกมันเอาไว้ นายเหนือหัวดิเอโก ขอโปรดจงมั่นใจว่าฉันดูแลนายน้อยรามอนจนกว่าวาระสุดท้ายไม่ว่าชะตากรรมของพวกเราจะเป็นอย่างไร ในฐานะผู้รับใช้ผู้ภักดีของตระกูลซาลาซ่ามาตั้งแต่เกิด นี่คือหน้าที่และการสำนึกบาปจากฉัน จากแม่บ้านนะฮะ <coughs> แล้วมันมีไฟนี้ทำไมวะเนี่ย
Perfect. Won't have to swim after all.
เจียม จะได้ไม่ต้องว่ายน้ำตามไปแล้ว แล้วมันจะว่ายน้ำจริงดิ สมมติไม่มีเรือนี่เรือจะว่ายน้ำจริงปะ ไปฮะ ลุย
Ah, damn it.
ให้ตายสิว่าย
Looking for something?
หาอะไรอยู่งั้นเหรอ อุ้ยบอกคลิปดีไหม เอ้า โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่ part ต่อไปนะครับผม see you again ครับผม part ที่ 13 ต่อไป 525 sub ไป ตอนนี้ 521 sub แล้ว 525 sub ภายใน 1 เดือน let's go.